สวัสดีค่ะ มีรถซีดาน 4 ประตูสภาพป้ายแดงใหม่วิ่งแค่ 40,000 กิโลมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถ eco car ที่ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะคะ Nissan Almera 1.2e เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2017 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ 5,000 บาทเองนะคะ ใครกำลังมองหารถ eco car นะคะ 4 ประตูสภาพไปสวยไมล์วิ่งน้อยนะคะ เชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูเลยค่ะ นี่ค่ะ รถซีดาน 4 ประตู eco car ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะคะ Nissan Almera 1.2e เกียร์ออโต้ปี 2017 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้น ขายถูกสุดๆเลยนะคะ คันนี้ได้แม็กลายสวยสเกิร์ตรอบคันด้วยค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าลายสวยเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะ ไมล์40,000แท้ๆนะคะ รับประกันให้เลยนะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ สภาพดีค่ะ body สวย แม็กลายสวย ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เติมน้ำมัน E20 ก็ได้ด้วยนะคะ ประหยัดสุดๆเลยค่ะ ผ่อนเบาๆ 5,000 บาท คันนี้ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 14,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ปลายถ้อยเสียคู่สเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลัง เซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ ขับดีพร้อมใช้งานค่ะ สอบถามรายละเอียดในการจัดไฟแนนซ์เพิ่มเติมได้เลยนะ ทุกอาชีพออกรถได้โทรปรึกษาได้เลยนะคะ คันนี้แอร์แบ็กคู่นะคะ น่าใช้ค่ะ สภาพดีค่ะ ยางใหม่เลยนะคะ ใช้ได้ยาวเลยนะคะ เปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เป็นเครื่องยนต์1,200เบนซินนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถ eco car 4 ประตูสภาพดีสวยประหยัดสุดๆเลยนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Nissan Almera 1.2e เกียร์ออโต้ปี 2017 ค่ะ แม็กลายสวยค่ะ ไมล์40,000แท้ๆนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 5050858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ โทรปรึกษาการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ติดแบล็คลิสต์ก็จัดได้นะ แต่ว่าจะต้องใช้เงินดาวน์นิดนึงนะคะ ทีนี้ข้อมูลค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ